สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมนุษย์ทิพย์กับดิฉันจิตตาวุธค่ะ วันนี้ก็มี เรื่องที่จะมาเล่าให้ฟัง ท่านที่มีประสบการณ์แบบเดียวกับที่ดิฉันจะเล่าให้ฟังนี้ ก็ช่วยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและบอกด้วยนะคะ ว่ามันคืออะไร เพราะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในคืนวันที่ดิฉันเห็นสิ่งนี้จนถึงทุกวันนี้ ดิฉันยังไม่ทราบเลยนะคะ ว่ามันคืออะไร ยังหาคำตอบไม่ได้ หากท่านผู้ฟังท่านใดซึ่งเป็นผู้รู้และมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ ก็อยากจะขอให้ช่วย แสดงความคิดเห็นสักหน่อยนึงนะคะ เพื่อแบ่งปันความรู้กันว่าสิ่งที่ดิฉันเห็นนั้น คืออะไร มีอยู่คืนหนึ่งค่ะ ดิฉันก็ยังไม่นอนนะคะ แล้วก็อยู่ในห้องนอนตัวเอง ดิฉันก็จะชอบยืนมองอะไรต่อมีอะไรในเวลากลางคืน ออกไปนอกหน้าต่าง คือเป็นพวกที่ชอบสังเกตการณ์มันเป็นอุปนิสัยส่วนตัวนะคะ ชอบเป็นนักสังเกตการณ์ชอบมองอะไรต่อมีอะไรในเวลากลางคืน จาก บ้านชั้นบนชั้นสองของบ้านเนี่ยออกไปทางนอกหน้าต่าง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ดีนะคะ เราก็จะได้เห็นอะไรต่อมีอะไร ถ้ายามที่มันปกติ ก็ไม่เป็นไร มันก็คือไม่มีอะไรเลย แต่ในยามที่ไม่ปกติ เราก็อาจจะเป็นคนที่ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ไม่ ปกตินั้น ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกหรือว่าทางธรรมก็ตาม มีอยู่คืนหนึ่งนะคะ ดิฉันเอง ก็แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเหมือนกัน กับสิ่งที่ดิฉันได้เห็นกับตาเนื้อ ดิฉันเพ่งมองวัตถุนั้น ได้อย่างถนัดชัดเจน ที่เรียกว่า ตาไม่กระพริบเลยนะคะ เพราะความที่อยากรู้ ว่าสิ่งที่ดิฉันกำลังเห็นอยู่ณขณะนั้นน่ะ มันคืออะไร ลักษณะของวัตถุ ที่ดิฉันเห็นนั้น มันเป็นดวงลูกไฟ มันเป็นดวงนะคะเป็นดวงกลมๆแต่มันเป็นลูกไฟค่ะ ลูกไฟคือมีเปลวไฟเป็นลูกไฟ สีแดงส้มมาเลยนะคะ ดวงกลมๆสองดวง ดวงหนึ่งใหญ่กว่าอีกดวงหนึ่ง ซึ่งมีขนาดเล็กลงมาจากดวงแรกเล็กน้อย แต่มันลอยตีคู่กันมา ในความมืดมิดนะคะ ระยะ ใกล้ชิดกันมาก เหมือนกับว่ามันตีคู่กันมา มันโดดเด่นและสะดุดตา สำหรับ คนที่เห็นก็คือดิฉันเนี่ย ท่ามกลางความมืดมิดซึ่งอยู่ในซอย ดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะว่า คืนนั้นน่ะเป็นคืนข้างขึ้นหรือว่าคืนข้างแรม ดังนั้นสภาพโดยทั่วไป ที่ดิฉันเห็นจึงดูค่อนข้างจะมืดมิด อยู่สักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าในซอยบ้านดิฉันเนี่ยถ้าข้างขึ้นเนี่ยซอยจะสว่างมากเลย แต่ถ้าข้างแรม ซอยก็ค่อนข้างจะมืดถึงแม้จะมีไฟรั้ว ในซอยก็ตามถึงแม้จะมีไฟในซอยก็ตามนะคะแต่ถ้าเป็นคืนข้างแรมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ดิฉันมองเห็นลูกไฟสองดวงนะคะซึ่งตามที่ได้บอกไปแล้วได้เล่าให้ฟังไปแล้วว่า อีกดวงหนึ่งใหญ่อีกดวงหนึ่งเล็กแต่ลอยคู่กันมา มันกำลังมุ่งหน้าลอยเข้ามานะคะอยู่กลางซอยหมู่บ้าน ดิฉันก็จ้องมองดูว่า ดวงลูกไฟสองดวงเนี่ย กำลังมุ่งหน้าจะลอยไปไหน หรือว่า จะลอยเข้าบ้านใคร ในดวงลูกไฟนั้น มันมี แสงเปลวไฟ อยู่ในตัวของมันเองซึ่งเป็นเรื่องที่ประหลาดมาก นะคะดิฉันถึงเรียกว่า ลูกไฟดวงลูกไฟ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงไฟฟ้าหรือดวงอะไรแต่มันเป็นลูกไฟ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เห็น สิ่งลี้ลับ แบบนี้กับตาตัวเอง ครั้งแรกดิฉันคิดว่าเป็นไฟหน้ารถ ของรถที่วิ่งเข้ามาในซอยหรือเปล่า แต่ก็มาเอะใจนึกขึ้นได้ว่าไฟหน้ารถที่ไหนมันจะอยู่สูงกว่ารั้วบ้านคน พอนึกได้แค่นี้คิดได้แค่นี้ก็ รู้เลยว่ามันไม่ใช่ไฟหน้ารถแล้วไฟหน้ารถก็ไม่ใช่ไฟแบบนี้นะคะไฟหน้ารถเราเข้าใจได้ว่าไฟหน้ารถเป็นยังไงในเวลากลางคืน แต่ลูกดวงไฟสองลูกที่ลอยอยู่เหนือรั้วบ้านขึ้นมาในอากาศเนี่ย มันไม่ใช่ดวงไฟแต่มันคือลูกไฟ แถมไม่เท่ากันอีกด้วย ลูกไฟเนี่ยมันก็ลอยมาเรื่อยๆนะคะมาจนถึงกลางซอย บ้านดิฉัน ดูเหมือนกับว่าลูกไฟสองลูกนี้ จะรู้ว่ามีคนยืนมองดูอยู่ ก็อาจจะเป็นได้ เพราะดูได้จากการที่ว่ามันลอยมาเรื่อยๆนะคะแล้วจู่ๆมันก็ดับวูบหายไปทันทีทันใดเลยทั้งสองดวง ซึ่งดิฉันเข้าใจว่าถ้าลอยมาจนถึงผ่านหน้าบ้าน หน้ารั้วบ้านดิฉันไปเนี่ยจะยิ่งชัดเจนมากเลยว่าไอ้ลูกไฟสองลูกเนี่ยมันคืออะไร แต่บังเอิญว่า มันดับวูบหายกลางอากาศระหว่างกลางซอยก่อนที่จะถึง หน้าบ้านดิฉัน ก็เลยทำให้ดิฉันไม่สามารถเห็นได้มากกว่านั้นว่าลูกไฟสองลูกนี้คืออะไร จนถึงทุกวันนี้ดิฉันก็ยังหาคำตอบไม่ได้หากท่านใดที่มีประสบการณ์เรื่องดวงลูกไฟนี้นะคะแล้วก็ทราบว่ามันคืออะไรก็อย่าลืมแบ่งปันความรู้กันที่ช่องแสดงความคิดเห็นนี้ด้วยนะคะจะขอบพระคุณมากทีเดียวค่ะ เรื่องราวของดวงลูกไฟลี้ลับก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับ ประสบการณ์ตรงจากเรื่องจริงก็ติดตามรับฟังได้ในช่องมนุษย์ทิพย์กับจิตตาวุธค่ะแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้จัดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออำลาไปก่อนสวัสดีค่ะ